สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ สินค้าที่สั่งจากลาซาด้านะฮะ นี่คือปั๊มออกซิเจนนะครับ 5 โวลต์นะครับ จะเป็นสาย USB มาให้ USB เนี่ยครับ เสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์เรานี่นะครับ หนึ่งอาจจะมีปั๊มออกซิเจนนะครับ แล้วก็สายลมสำหรับใส่ออกซิเจนนะครับ นี่เป็นหัวจุ่มน้ำนะฮะ ผมก็บ่ฮู้นะครับว่าชื่อหยังฮะ คือชุดนี้นี่ครับ ชุดนี้พร้อมใช้งาน พร้อมต่อใช้งานนะฮะ ราคา 95 บาทนะครับ ชุดนี้ถือว่าคุ้มนะฮะ ผมก็ได้ทดลองดูแล้วครับ เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูอีกทีนะครับ กับการประกอบนะครับ น้ำหนัก มีน้ำหนักพอควรนะฮะ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มตัวนี้ราคา 45 บาทฮะ เป็น USB เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองกับตู้ปลานี่ฮะ ตู้ปลา นี่ฮะ ตู้ปลาของผม ถึงจะลองดูนะครับ ครับ นี่สำหรับการประกอบนะฮะ ปลายสายฝั่งนี้จะสวม สามารถสวมได้นะฮะ สวมเข้านี่ได้เลย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะสวมเข้าที่ปั๊มนี่ได้เลยนะครับ ครับ สายเขาให้มายาวพอสมควรนะฮะ นี่นะครับ ยาวนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการลองทดลองนะครับ อันนี้ผมจะจุ่มลงไปในอ่างปลานะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ มีห่วงฮะ มีห่วงไว้สำหรับเกาะนำนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมเกาะไว้ นี่นะครับ สายเชื่อมต่อไป 5 โวลต์เฮานะครับ ปั๊มทำงานนะครับ เสียบเข้าปุ๊บไปเลยนะครับ ทำงานแฮงนะครับ ถือว่าแฮงเลยครับ นี่ นี่นะครับ น้ำจะเขียวนิดนึง เพราะว่าน้ำเขียวเนี่ยครับ ผมเลยสั่งพวกออกซิเจน พวกปั๊มน้ำมาทำการบำบัดน้ำนะครับ นี่ครับ ปลาอาจจะตกใจนะครับ <laughs> นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมเอามาใส่ตู้ปลาไว้ นี่นะครับ นี่นะครับ พอลงน้ำไปได้สักพักหนึ่ง ปลาเขาก็เริ่มมาคลอเคลียครับ แสดงว่าเขาก็อาจจะมีออกซิเจนได้ใช้นะครับ ก็ทดลองดูนะครับ ครับ รอดูนะครับว่าการใช้งานของเขาจะยาวนานได้กี่วัน กี่เดือน กี่ปีนะครับ ออกซิเจนจบไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวปั๊มน้ำตัวนี้ต่อนะครับ เนี่ย ปั๊มของเราก็ได้จุ่มน้ำลงไปพร้อมใช้งานนะครับ ผมจะเสียบอะแดปเตอร์นะฮะ มาถึงน้ำนะฮะ นี่น้ำออกแฮงนะครับ แค่นี้ก็สามารถเฮ็ดน้ำวนได้แล้วครับ ปั๊มตัวนี้แค่ราคา 45 บาทนะฮะ เฮ็ดน้ำวนให้ตู้ปลาเฮาได้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะฮะ อากาศจะเงียบๆ นิดนึงนะครับ ปลาเขากำลังว่ายมา น้ำอาจจะขุ่นแน่นะครับ เพราะผ่านไป 1 สัปดาห์นะครับ เพราะบ่ได้มีระบบจัดการน้ำที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเฮ็ดต่อไปนะครับ ครับผมดูๆ แล้วออกซิเจนนะฮะ ปลาเขาอาจจะมักออกซิเจนพอควรนะครับ นี่นะครับ เปิดออกซิเจนขึ้นนะฮะ เขาจะมาว่ายเวียนอยู่ใกล้ๆ นี่นะฮะ นี่ครับ ปลาอยู่ในนี้ประมาณ 13 โตนะครับ 13-14 โตครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอจบการรีวิวปั๊มน้ำ 5 โวลต์นะฮะ กับออกซิเจน 5 โวลต์นะครับ สองอย่างราคาบ่ถึง 200 ครับ สามารถใช้งานได้จริงครับ มื้อนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ครับ หลังจากใช้งานมาสักพักนะฮะ จะพบว่าฝั่งนี้ของตู้ปลานะฮะ สีน้ำจะใสขึ้นนะฮะ ฝั่งนี้จะยังขุ่นอยู่นะฮะ ฝั่งนี้ยังขุ่นอยู่นะครับ อันนี้ใส่แค่ออกซิเจนนะครับ นี่นะฮะ น้ำเริ่มใสขึ้นนะฮะ ข้อดีของการมีออกซิเจนก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ขุ่นนะฮะ ส่วนฝั่งนี้จะใสขึ้นมานะ สีปลาจะชัดขึ้นนะ